กลิ่นเนื้อย่าง
น้องพี่ซาลาเปาสามลูก
เอาให้เขา
ซาลาเปาครับคุณชายใหญ่
อุ้ยอ้าว
หรือว่าเจ้าโชคดีให้เจ้าโง่ของเจ้ามาแข่งกับข้าไหม
ได้เลย
เวทีจะไม่เขตต่อสู้ สู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งห้ามเปลี่ยนคนมาแทนให้ตัวเวทีถือว่าแพ้
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ถ้าชนะได้กินพุทราเชื่อม
เฮ้ย
แค่นี้ก็ดี
พร้อมหรือยัง
แล้ว
พร้อม
พร้อมเข้าไปสิ
เฮ้ยจะโอ้ย
โอ้ยเบาตัวคุณชายพวกเราต้องชนะแน่ๆกูต่อสู้แกแก่
ใช่แล้วคุณชายแก่
พวกเราจะต้องชนะแน่นอนค่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เดี๋ยวก็เส้นยึดหรอก
กรึบกรึบกรึบเลยดูสิ
อุ้ยมาสักใกล้ตกใจ
ไม่กลับมาทำไม
ท่านแม่ไม่ให้รังแกคนแก่
แกจะเก่าเว้ยนี่แน่
แก่
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
แก่เป็นไง
นี่แน่
โอ้ยดูถูกคนแก่
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
ลุยเลยเจ้าหมูโง่
ลุยเลยลุยเลย
แ
แก่แต่เก่ง
โอ้ยกระเด็นไปโน่นนะ
โอ้ย
รอบนี้ไม่นับให้ข้าลงทัน
บอกแล้วไงว่าห้ามเปลี่ยนคนมาแทนซักมาเลย
ตายแน่ตายแน่ เอามือหน่อยตา
เห็นเขาแก่นะนะ
เสียว
โอ้โห
เกี่ยว
สาเดียวไว้
ตาคนแก่น่ะ
เอานี่แน่
แก่ไม่ได้อะ
ต้องยอมอ่ะต้องยอมประสบการณ์เขาเยอะ
ยังไงดี
โอ้ย
มีดุมีดุ
ลุงไม่พูดแล้ว
ไม่นับเจ้าใช้อาวุธลับ
ใช่ข้าใช้อาวุธลับแล้วยังไง ข้าใช้กับคนของข้า ซึ่งกฎข้อนี้มันไม่มีข้อห้ามไว้
นี่เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าแล้วทำไมแพ้ก็คือพระ ทองคำหนึ่งร้อยตำลึง
หลี่ซื่อหยวน เอาให้เขา
ระวังนะครับคุณชาย
เจ้าไปเลย
แบ่งกันให้ครบ
ร้อนจัง
ทุกคนมีส่วน
อ๋อดีดีทุกคนมี
คนมีส่วน
ทุกคนมีส่วน
พี่พุทราเชื่อมล่ะ
เจ้าเจ้า
พุทราเชื่อม
เอาไปเอาไปอันนี้
แน่แน่
พุทรา
อ้าว
ตามไปเอา
เฮ้ย
อะไรลอยมา
อ้าวอะไร
ไปเราไป
เฮ้ย
ป้ายของพระราชทานโอ้ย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 
ท่านพ่อ
หลี่ซิวหยวนชาติก่อนข้าคงติดค้างเจ้า
พุทราเชื่อม
เออท่านพ่อเออไปเถอะ
ลูกแม่อย่าดื้อสิลูกอย่าไปก่อเรื่องนอกบ้านรู้ไหม แม่เนี่ยชมเจ้าตลอดว่าเจ้าเป็นเด็กดี
<laughs>
เจ้าก็ต้องเป็นเด็กดีรู้ไห
อ่า
แม่ใหญ่
ม
ถ้าพ่อกลับมาใช่ไหม
อ๋ออ๋อใช่อยู่ในห้องเดี๋ยวจะออกมา
อือหือ
ชาโสมเออเออชนไหม
ท่านแม่
เออเออเออนี่นี่พี่ใหญ่ท่านพ่อถามอะไรต้องตอบว่าไม่รู้เข้าใจไหม
อ๋อ
เข้าใจไหมอย่าลืมนะต้องตอบว่าไม่รู้เรื่อง
เช็ดสะอาดหรือยังอาตง
สะอาดแล้วครับหูหยิน
ดีดี
เออท่านพ่อ
ระวังค่ะ
อืมเออ
ระวังนะคะท่านพี่
เออ
วันนี้ขอลาเกษียณยังกลับไม่ถึงบ้านก็บาดเจ็บซะแล้วน่ารำคาญจริงๆเลย
เออ เฮ้ย แม่
มือวิเศษชุบชีวิต
ดีที่แผ่นป้ายไม่เป็นอะไร
นั่งก่อนค่ะท่านพี่
อืมอาตง
ครับ
มานั่งสิมา
ครับ <laughs> นายท่านไม่เป็นไรนั่งได้ครับ
เออเออดีค่อยวางใจ
นั่งค่ะนั่ง
ตอบข้ามาจะไปทำอะไรกลางถนน
ไม่รู้
อะไรนะเจ้าไม่รู้เหรอแผ่นป้ายทองคำนี่ของเทพพระราชทานให้ข้าเป็นเกียรติแก่บรรพบุรุษแผ่นป้ายนี่จะนำความรุ่งเรืองมาให้ข้าเจ้ารู้หรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้ยเจ้าก็ยังไม่รู้อีกข้าบอกแล้วไม่ให้ออกไปเล่นใครให้เจ้าออกไป
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรสักอย่างแล้วรู้ไหมพ่อของเจ้าแซ่อะไร
ไม่รู้
เจ้ารู้ไหมกำลังพูดอยู่กับใครไอ้ลูกโง่
ไม่รู้